สวัสดีครับผมยุ่งหัวตะเข้นะครับขออัปเดตนะครับ ชื่อนะครับช่องจากยุ่งลาดกระบังเป็นยุ่งหัวตะเข้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความรู้นะครับปก หลวงปู่แหวนนะครับปกใบมะขามรุ่นแรกปี16นะครับเป็นรุ่นที่นะครับพิธีจัดสร้าง นะครับปลุกเสกนะครับรุ่นนี้3วาระ นะครับ น่าใช้นะครับวาระแรกก็คือวัดปากน้ำวาระที่2ก็คือวัดวิเวกวนารามนะครับแล้วก็วาระที่3ก็คือวัดดอยแม่ปังนะครับของหลวงปู่แหวนนั่นเอง นะครับ โดยปกรุ่นแรกรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นะครับว่าวิธีการดู อย่างไรนะครับวันนี้ขอโฟกัสไปที่เนื้อทองแดงนะครับบล็อกแรกคือบล็อกนิยมเป็นปกหูขีดนะครับโดยลักษณะทั่วไป ดังนี้นะครับ เราส่องไปนะครับ ที่หูด้านขวาขององค์พระ จะเป็นหูขีด เห็นไหมครับ จะมีเส้นๆนะครับเป็นขีดนะครับ ปกรุ่นนี้เป็นปกรุ่นแรกนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ เป็น พิมพ์นาคปกนะครับอันนี้คือลักษณะโดยทั่วไป นะครับเดี๋ยวพลิกดูด้านหลัง พลิกดูด้านหลัง นะครับจะเป็นนะครับคล้ายๆ ปรากฏนะครับพระปรากฏอยู่ในวงกลมนะครับ ด้านบนนะครับ สลักว่าสุจินโนนะครับ ข้างล่างเป็น เขียนว่าหลวงปู่แหวน นะครับพ.ศ. 2516อันนี้คือลักษณะทั่วไปของเหรียญปก นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชี้จุด นะครับว่ามีวิธีการดูอย่างไรนะครับสำหรับปกรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่สวยงามน่าใช้ นะครับเพราะปกรุ่นนี้เนี่ยครับ ตามคำพ้องเสียงเนี่ย เขาก็นิยมนะครับ ประมาณว่าความเชื่อกันว่าปกปักรักษานะครับ เป็นรุ่นที่ผู้หญิงนะครับห้อย ก็ได้นะครับหรือเด็ก หรือจะเป็นส่วนตัวผมเนี่ยจะเลี่ยมแล้วห้อยไว้ติ่งไว้ด้านหลังก็โอเคก็สะดวกดีนะครับก็พกพาง่ายนะครับเลี่ยมทองก็ ไม่แพงถูกตัง นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาชี้จุดนะครับว่ามีวิธีการดูยังไงนะครับ ในส่วนของปกใบมะขามรุ่นแรกปู่แหวนนะครับที่ผมจะดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูธรรมชาติของเหรียญก่อน นะครับ ดูธรรมชาติของเหรียญ โดยพิมพ์โดยทั่วไปเราต้องทำพิมพ์ให้แม่น เห็นไหมครับ องค์จริงจะมีขนาดเล็กมาก นะครับจะมีเส้นมีเสี้ยนนะครับอยู่ตามซอกนะครับรุ่นนี้ธรรมชาติของเหรียญเนี่ย นะครับกล้องโฟกัสลำบากหน่อยหนึ่งพระองค์เล็กมาก นะครับคราวนี้ผมอยากจะให้มาพิจารณาด้านขอบตัด นะครับ ขอบตัดเป็นในลักษณะไหนนะครับ ขออนุญาตจับพระนิดนึงพระจับค่อนข้างยาก เป็นตัดเบสิกนะครับรอยตัดหยาบพระปี16นี่ นะครับจะเป็นตัดในลักษณะนี้ พอเห็นไหมครับ องค์ค่อนข้างเล็กนะครับ นี่จะเป็นลักษณะตัดหยาบ นะครับถ้าเจอแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลย นะครับเจอแบบนี้นะครับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเป็นลักษณะตัดหยาบนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ นี่ลักษณะนี้ นะครับ ทางด้านขวาขององค์พระนะครับ รอยตัดจะเป็นรอยแบบนี้นี่รอยอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับด้านบนนะครับ ด้านบน นะครับ ของพระ นี่จะเป็นรอยธรรมชาติลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวลองมาพลิกดูด้าน ซ้ายมือขององค์พระบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจับพระหน่อยนะครับพระจับค่อนข้างยากเนื่องจากมีองค์เล็ก นี่ ลักษณะเดียวกันเห็นไหมครับร่องต้องตรงกัน ธรรมชาติใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ ร่องตัดนี้ร่องเดียวกันเลยเห็นไหมครับ ลักษณะจุดตายจุดจ่ายตังนะครับของปกใบมะขามรุ่นแรก นะครับก็ประมาณนี้อันดับแรกนะครับจำพิมพ์ให้แม่นๆ นะครับ ก่อนดูขอบตัดนะครับก็คือจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ นะครับ วันนี้ผมก็มาแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับปก ใบมะขามนะครับหลวงปู่แหวนปี166ปี16นะครับ รุ่นแรกประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ